เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับเราก็กลับมากันอีกแล้วนะครับก็คลิปนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะมืดแปลกๆนะเออคือบอกเลยว่าไอ้ตอนกลางคืนนี่มันเออโคตรจะมืดนะฮะ โอเค ทำมืดอย่างนี้เราก็ต้องทำช็อตนะฮะ หาช็อตก่อนนะฮะ ช็อตใช้อะไร stick กับไอตัว อ่า plant fiber plant fiber ห้าไอ้ไม้ stick ไม่มี โอเคย่อยมาฮะ stick เกียร์นะ อันเดียวเหรอ เอออันเดียวอันเดียวโอเค เฮ้ยเอาไปหยิบ อีกอันหนึ่งมาไม่ใช่ไม้ stick หยิบ firewood มาเฉยเลย โอเคฮะได้จอดมาเลี้ยว อู้ <laughs> สว่างขึ้นนิดนึงนะอย่างน้อยมันก็สว่างให้แหละ ได้ไม่รู้มันจะเช้าตอนไหนเฮ้ยแต่ท้องฟ้ามีดาวแฮะ โอเคนะภารกิจในครั้งนี้คือการทำบ้านนะ โอเคฮะเดี๋ยว มันมืดแบบแปลกๆเดี๋ยวเลื่อยไม้ก่อนนะเออเดี๋ยว ทำตัวไม้เพิ่มดีกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเลื่อยอ่ะ อันนี้มันนานเกิน คือวางไว้ข้างๆกันอ่ะ ไม่รู้ว่าข้างกันไหม <laughs> โอเคฮะ ใส่ไปก่อนเลย นี่ กี่ท่อนเลยอีกกี่ท่อน ตรงนี้ก็ย่อยแล้วเดี๋ยวจะไปเดินหาไม้ก่อนนะครับ เฮ้ยเจอกบเจอกบ มีตัดไม้ครับกลางคืนนี้แหละ ไม่รู้ว่าตัดโดนไหมนะ <laughs> โอ้โหลำบากจริงๆฮะกลางคืน แทบจะไม่ไอ้นี่เลยแล้วคือแบกไม้อยู่นี่นี่คือ ถือทอดไปได้ด้วยชิบหายเลย อ่าโอเคฮะ สรุปวางไม้ได้ไหมเนี่ย โอเควางหนึ่งท่อน ตัดไม้มาก่อนนะคือน่าจะใช้เยอะดูดิ ด้วยตรงที่ขึ้นโครงไว้นะฮะมีกี่อัน เท่าไหร่เนี่ย ไม้แพงเอ่อหกเหรอ หกสี่เท่าไหร่วะเนี่ย เยอะเยอะเยอะฮะ น่าจะหมดป่าเลยก็ว่าได้ <laughs> การทำบ้านนี่แบบ ช่างเป็นอะไรที่แบบเออทรหดจริงๆนะฮะ เฮ้ย ต้นไม้ใหญ่เหรอโอ้โห ตัดนานจัดฮะ เราแปลกไปได้เยอะด้วย เลื่อยไปฮะ เลื่อยไป ทำสักสามวันดีไหมเออโอเคเลย จัดไปฮะ อยู่ไหนไปเลย เออไอ้ตรงนู้นตรงนี้มานี่ โอเคฮะ ถ้าไม่มีกองไฟตรงนี้นี่คือแบบเลยว่า มองไม่เห็นทางเดินมาบ้านอ่ะเดี๋ยวไม้ไม่เยอะฮะเดี๋ยวใส่ไม้เพิ่ม นี่ เราต้องทำให้แถวนี้มันสว่างก่อน โอเคฮะกินข้าวไปด้วยเลย น้ำหมด อาหารมีอยู่ฮะ เก็บน้ำมาโอเค อันนี้อะไรวะเนี่ยฟุตอะไรเน่าอ่ะ เนื้อเน่าเหรอหรือฟักทองวะเนี่ยเออน่าเป็นฟักทองเน่าโอ้โห โอเค <laughs> กินก่อนเลย อันนี้เหลือชั่วโมงอยู่ข้าวโพด งั้นไอ้นี่ทิ้งไป ไม่ต้องกินฮะ กินนี่มีโอกาสซีไงเกีย <laughs> เออ โอเคตอนนี้ก็ได้โต๊ะไอ้ทำ นี้มาแล้วฮะเยอะ ไม้มาเลยไปก่อน เดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่าทำไปทำมาแล้วมันมืดเริ่มแบบมัวมัวตาไงไม่รู้ <laughs> เออมันมีที่นอนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามานอนข้ามวันได้นี่คือนอนดีกว่านะไม่ต้อง <laughs> ไปทรมานงมหาไอ้ต้นไม้ไปนะฮะ เออมีที่นอนไหม มันน่าจะอยู่ในหมวดแต่งไอ้นี่ดินี่อ่านี่ไง อันนี้เอ้ยนี่ตะเกียงไฟเหรอ มันไฟเบอร์ iron iron ไฟอูว่ะมีไฟนะฮะ แล้วก็อันนี้ใช้ stick กับฟักทองเหรอ มีไฟบ้านแบบมินิโอเค งั้นเราจะวางเตียงไว้ที่แถวนี้ก่อน มานี้นะไว้ไปนอนเฉยๆนะฮะ <laughs> นอนให้มันข้ามมันข้ามคืนไปก่อนมันกลางคืนระเบิดมืดแบบแปลกๆนะฮะ ผมมีอะไรมาแทะ อ้าวโอเคครับเตียงเรียบร้อยงั้น ขอโอกาสนอนเลยแล้วกัน ที่หนึ่งที่สองที่สามโอเคเช้ายัง ยังฮะ <laughs> นอนจนกว่ามันจะเช้าอ่ะทีห้าหกโมงหกโมงน่าจะเช้า อ้าวโอเคครับ เราจะไม่ทำให้เวลาเสียเปล่าคือนอนแบบพอให้มันสว่างก็บัวนะฮะโอเค ตอนนี้ก็แบบตัดไม้ได้แบบสบายแล้วเมื่อกี้ที่โอ้โห เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรยังไงไม่รู้นะฮะ ตัดโคตรยากเลยไอ้เดี๋ยวไอ้เก็บนี้ไว้ก่อน เก็บไปฮะเก็บไว้เก็บไว้เอาไม้สติ๊กโอเค บอกเลยไม้ ไม้แต่บ้านแบบน่าสร้างบ้านแบบ แถวๆที่มีต้นไม้เยอะๆนะฮะอันนี้จะสะดวกกว่าเยอะ <laughs> ไปฮะไอ้ไม้นั้นเราดัดไม้ใส่เลยโอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะคือ ทำบ้านเพลินไปหน่อยนะ <laughs> เกือบลืมกินของเว้ย อ่าโอเคน้ำ เติมน้ำหน่อยนะฮะ น้ำมาสามสิบ กินไปให้หมดเอาเต็มเต็มแล้วดีกว่า เฮ้ยกบกบกบนั่นนี่นั่นนี่จะมาเป็นอาหารให้ข้าซะทีนี้ มานี่ ตอนนี้ที่ผมสามารถหาได้คือเนื้อกบนะฮะอื่นไม่รู้จะหายังไงอ่ะ เอากบ รับประทานแทนเลยก่อนนี่ฮะ เก็บตัดไม้ตัว ก็บอกเลยเป็นอะไรที่ลำบากมากนะฮะตัดแล้วก็แบกแบกตัดแบกตัดแบกอย่างเงี้ยนะฮะ ดูดิ แบกได้ครั้งละสามท่อน ถ้าให้นึกถึงอันนี้คือผมนึกถึงอะ เกมหนึ่งนะฮะมีสวายวัว หรือมันจะมีรถลาก ไอ้นี้น่าจะมีมั้งนี่ปะ หาอะไรที่แบบสะดวกสะดวกให้ตัวเองก่อนนะฮะ น่าอยู่ในโหมดนี้ มันมีรถมันก็ต้องมีรถลากหรือรถเข็นใช่ปะ เฮ้ยนี่ไง ใช้อะไรวะเนี่ย ใช้ไม้ ไม้แพงสิบแล้วก็ตะปู <laughs> ชิบหายแล้วตะปูหายจากไหนวะเนี่ย ตะปูตะปู ไม่น่าอยู่ในนี้ได้หมดนี้โอเค ไม่มี นี่อาหารเมล็ดพืช เฮ้ยนี่ไงตะปูใช้โอ้โหใช้เหล็กฮะ เหล็ก ใช้เหล็กมันก็ต้องมีเตาเผาอีกเออ แล้วถ้าจะคราฟเตาเผานี้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกจะเห็นอยู่เมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง แถวไหนวะ แถวนี้แน่เลย อ๋อนี่ฮะเตาเผาใช้ โอเคใช้ก้อนหิน ปัญหาคือแร่เหล็กอะเออนะฮะ โอเคเดี๋ยวไอ้รถเข็นไว้ทีหลังนะเราสร้างพอแค่อยู่ก่อนเออเดี๋ยวค่อยขยับขยายกันไปอีกที ไปฮะไปแบกไปใส่ไป <laughs> มันแบกได้แล้วไม่ได้สร้างแบบอ่าอยู่ใกล้ป่าด้วยสร้างริมน้ำ ตัดต้นใหญ่ไปเลยฮะ จะได้ไม่ต้องตัด เยอะ วิ่งแบกวิ่งแบกเลย จับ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  เก็บมาเอาเก็บเก็บได้ไม่เยอะหรอ เก็บได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหแล้วมันใช้ไม้นี่โคตรเยอะเลยนะฮะเหมือนเราไอ้ไม้นี่ไปเลื่อยอีกทีอะแล้วมันจะได้คูณสองใช่ไหม เหมือนก็เหมือนเอาไม้ สูงออกมาใส่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดเออ ใส่ไปฮะ โอเคเดี๋ยว โอ้น่าใส่เยอะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะในกระเป๋ามัน โอเคงั้นเคลียร์ของในกระเป๋าให้หมดแล้วค่อย นี่ดีกว่าตรงนี้จำเป็นนะก้อนหินใส่ไป เก็บไปเยอะเร็วนี่ยืด น้ำหนักน้ำหนักตัวล่ะ อ่าอัดไปฮะอัดไปให้หมด เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ นี่ มันต้องอย่างนี้สิเอ้ยเดี๋ยวถ้าเก็บไปเช็คนี้ได้อีกช่องหนึ่งนะ <laughs> แต่ไม่ดีกว่านะเอาแบบนี้ดีกว่า เฮ้ย โอ้โหแล้ววางคนละ คนละที่คนละทางกันด้วยเนี่ย ใครวางวะเนี่ย <laughs> จิบหายเลย อ้าวหมดฮะ โอเคใกล้จะรูปร่างเร็วนะฮะเดี๋ยวไปหาตัดไม้ก่อน บอกเลยป่าแถวนี้เริ่ม จะชิบหายแล้วนะ <laughs> ป่ามันงอกเป็นไหมเนี่ยเออ งอกให้ก็ดีนะฮะ เอ้ยเอานี้เลยอยู่โอเค ตัดแถวนี้เลยแล้วกันนะฮะแต่แถวบ้านนี่มันโล่งๆนะเราจะได้ทำนู่นทำนี่ได้เยอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรขี้เกียจไปไกลไง ขับขับไป เชิดไปฮะอุ้ยนกนกอุ้ยนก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  จะบอกว่าเรามีโอกาสหาเนื้อได้เยอะนะแต่ ยังไม่มีวิธีล่ามเลย อืมขวานก็จะพังแล้วไม่ใช่ว่าพังแล้วนะเนี่ย ไปหายัดอีก น่าจะพอนะประมาณนี้ แป๊บนึงนะดูก่อนก่อนควรเหลือปะ เหลืออยู่ <laughs> เฮ้ยเอาเต็มเร็วจังวะโอ้ย เปลือกไม้พวกนี้โอเค ไฟแช็กไม่ต้องเก็บอ่ะเดี๋ยวมันลืม กลัวลืมเก็บคืนนะ โอเค เฮ้ยสร้างแบบนี้ก็ดีนะมันแบบมันเป็นลายไงเออ <laughs> ไม่ใช่ว่าตัวเองทำผิดนะ <laughs> แก้ตัวไปว่าเป็นลาย โอเคฮะอืม อุ้ยเหลือเยอะเลยเหลือเยอะเหลือเยอะ เก็บไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรฮะเราไม่ต้องเก็บดิ เก็บทำไมเราจะทำไอ้นี่เพิ่มอีกอยู่ เดี๋ยวก็แรกฮะ รู้สึกว่าตัวเองจะมีเนื้อเฮ้ย สองชิ้น ได้จากการหากรุบนี่ น้ำกินไป โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวน้ำในตัวจะหมดนะฮะ เดี๋ยวมาดูไอ้โครงต่อไปสิเรามีทำโครงอะไรบ้างเนี่ย อันนี้พื้นโอเคอันนี้น่าเป็นผนังอ่ะ อันนี้ประตูอ่ะ ว่าบ้านเราต้องมีประตูสิ ทำไมประตูมันเป็นแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันไม่ มันไม่ได้ใช่ ประตูแหละนะแต่ทำไมมันเป็นด้านนี้ โอ้น่าเป็นแบบมุมอะไรประมาณนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งฮะรอตารอใจสุดเหลือเกินไอ้เจ้ากบปันนี่ อ่ะ อ่าห้ามผ่านแถวบ้านนะฮะ <laughs> ผ่านไม่ได้อันนี้นะเป็นผนังหน้าต่าง โอเคฮะที่ผนังก่อนเลย เออผนังเราต้องดูได้ดีว่าในข้างหน้าข้างหลัง อ๋ออันนี้ต้องวางดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยววางขอบก่อนดิ ไอ้ทางเข้านี่จะทำเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะเหลือไว้นิดนึงนี่ ข้างนอกข้างในโอเค วางแบบนี้ แล้วตรงนี้เออเดี๋ยววางคู่กัน โอเค ไอ้นี่ทำไปหน้าต่างดีไหมหรือทำขยายเออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าทำไอ้ตัวนี้ขยายไปดีกว่านะ นี่ไอ้ตรงเนี้ย นี่ขยายมาอย่างนี้นะเออใช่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  โอเค ว่าประมาณนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้ต่อไปดูเป็นหน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่างเออโอเคฮะ มันยากตรงที่ว่าเราต้องไป ตัดไม้ นะฮะ <laughs> โอ้ยโคตรจะลำบากอ้าวขวานพัง เอาละฮะผมเริ่มจะไม่ไหวกับไอ การแบกไม้กลับไปกลับมานะ ว่าผมจะคาบรถไอ้นี่แล้วแหละแต่เราต้องทำตะปูใช่ไหม ตะปูต้องมีเตาเผาโอเคเอาเผามาก่อนเลยนะฮะ เราเผา ตะปูไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้ไหมหรือมันใช้อะไรครับวะเนี่ย เออว่ะต้องดูวิธีทำตะปูก่อน <laughs> ตะปูตะปูนี่เหรอไม่ใช่ไอ้มันมีหลายโหมด ใช้ โอ้ใช้แท็กไอ้ที่ตีเหล็กเหรอ ตีเหล็กคราฟได้ปะ เออคราฟได้โอ้โหต้องใช้เหล็ก ประเด็นฮะตำเดี๋ยวทำเตาเผาแล้วก็ ไปหาเหล็กใช่ปะ เราเผาจะหิน เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอ้าเตาวางไว้กับพื้นเฮ้ย อะไรอะ ฮึ เสียงฝนเหรอ What แล้วมีหมอกลงด้วยตกใจหมด เออไอ้ ดูออกตรงนี้อ่ะโอเคฮะแต่พอเราจะวางไว้ตรงนี้เนี่ย คือเป็นตัวพอจำเป็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องไอ้นี่ด้วยสิ ทำที่ยื่นออกมาตรงนี้อีก ช่างมันไอ้ตรงนั้นไว้ทีหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ เนื้อไหมเหรอ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวดูว่าเนื้อไหมยัดเช่ เออเสียงฝนตกนี่เองนึกว่าเนื้อไหม เก็บไม้ไปก่อน นี่ด้วยโอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องหา ยี่สิบห้าก้อนดีหิน ทำต่อพอฮะ เท่าไหร่เนี่ย ใส่ไปก่อนแน่ โอ้โหเรียบร้อยฮะ หินโอ้โหแล้วหินเหลือเยอะด้วย โอเคเตาเผา แล้วคือประเด็นต่อไปเราต้องไปหาแร่เหล็กแร่เหล็กนี่ เอ่อจากประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะมัน ต้องไปหาขุดจากในถ้ำเพราะก็หินพวกนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ขุดแล้วไม่เจออะไรนะฮะ อันนี้เก็บไปไม้สติ๊กเก็บไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะเออเรามีอะไรติดกระเป๋าได้เปล่า อ๋อก่อนเราจะไปหาเนี่ยใช่ไหมต้องมีวุธด้วยเผื่อเจออะไรกลางทาง ห้ามออกสักอันดีไหม อ่าสำรองไว้อ่ะไม่ดีกว่านะข้ามกลางทางดีกว่า หอกมันใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ เป็นไรฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาถ้ำกัน ในแมปมันมีบอกอยู่ที่กากบาทอ่ามีถ้ำหนึ่งใกล้ๆนี่ครับ จะหันไว้ก่อนนี่เดินตามถนนไปก็เจอ ไปฮะภารกิจขุดหาเหล็กโลก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินไกล นี่ฮะถ้ำเจอแล้ว ถ้ำจากเดินตั้งนานนี่ โอ้แล้วบรรยากาศมันเป็นร้อนๆยังไงมีหมอกอ่ะ นี่ฮะ โอ้ my god ไม่นะ โอ้โห โคตรมืดเลยชิบหายแล้ว จะลงลงทางไว้เนี่ย เออมันมีแร่ไปเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่เหรอ โอ้โห ชิบหายแล้วเจ๊งเลย <laughs> แร่เวลากลางคืน อันนี้มันก็เช้านะฮะแต่ในถ้ำมันมืด มันมืดเกินนะฮะโอเค ดีนะเรามีท็อตพอแบบงมๆหาปลาได้ อันนี้ไงแร่เหล็ก ไอรอนอันนี้แร่อะไรวะเนี่ย โอเคไม่เก็บฮะภารกิจเราคือหาเหล็กอย่างเดียวเพราะเอาไปเดี๋ยวมันจะหนักตัวนะฮะโอเคนี่อีก ทุบไปฮะ อือ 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 ห้าครั้งเอ้าไม่ใช่ หกโอเค งมหาอีกแล้วฮะเนี่ยเรา อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ว่ามึงจมลงไปดีๆนะ <laughs> ไม่เอาอุ้ยเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยอยู่ไหนอะ อันนี้ดินเหรอดินมาทำอะไร อ๋อไอ้เมื่อกี้ไม่มีเลยเอ้ยไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวเสร็จสับจากการฟาร์มเออแร่เหล็กฮะเดี๋ยวแบกไม้ไปด้วยเลยนะเพราะผ่านทางนี้พอดี รู้สึกว่า stamina ผมจะฟื้นยากนะเพราะเอ่อ น้ำก็ขาดนะตอนนี้โอ้ขยะแห้งตายอยู่แล้ว โอเคเรื่อยไปฮะ เรื่อยไป น้ำขอน้ำหน่อยน้ำโอ้โหติดอยู่ที่ท็อปดอยเกินน้ำแบบ เกือบจะหมดตัวตายอยู่แล้ว อ้าวน้ำนี้หมดพอดีโอเค เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาเผาแรกเลยดีกว่า โอเคยัดอันนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา พวกไม้นี่ก่อนนะนี่เยอะอันนี้เยอะไม้เศษไม้เราเยอะ นั่นไงฮะคราวนี้ก็จุดใช่ปะ โอ้เรียบร้อยฮะ แร่ใส่เลย สองก้อนอันแน่แล้วเราจะมาดูไอ้ที่ตีเหล็กกันนะฮะที่ตีเหล็กตีเหล็ก นี่ฮะ ขี่วางไว้นี่แหละ ที่จำเป็นมันน่าจะย้ายนะนะของพวกนี้อะ ว้าว อ่าผมว่าผมต้องทำที่กันภัยแล้ว <laughs> เออมันต้องมีหลังคาไม่งั้นไอ้ นี่เรามอดแน่ หลังคานี้ฮะ สารพัดประโยชน์เอ่ม ไม้นี่แน่นอน เขียนนะ เสียนโอเค เฮ้ยเดี๋ยวบรรยากาศแบบนี้ฝนจะตกไปฝนจะตกแน่ฝนจะตกแป๊บนึงแป๊บนึงฝนอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกเดี๋ยวไอ้ไฟในเตามันมอด <laughs> เออแป๊บนึงฮะไปตัดไม้ไป บังแดดบังฝนก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกเลยเชียวอย่าเพิ่งตกเลยเชียวว่ายว่ายว่าย เอาแล้วดับแล้ว ว่าแล้วยังไม่ขาดคำเลย ไอ้ไปเผาไหม้ให้เลยนะโอเคดิจุดได้ต่อเร็ว เหล็กรถได้ยัง ยังเลยฮะ โอ้แล้วมันเผาเริ่มใหม่ด้วย อ่าแล้วก็ตอนนี้เราเข้าสู่วันที่สองเรียบร้อยนะฮะกับ สองโมงเช้าหรือสองทุ่มวันนี้ <laughs> เออ มืดอีกแล้ว แล้วคือจะบอกตอนนี้ในตัวผมขาดแร่มากนะ ขาดโอ้โหขาดเกือบทุกแร่เลย คือมันไม่มีผักกินอ่ะเออนะฮะเราต้องทำเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีได้เห็ดมาเดี๋ยวมันทำเห็ดย่างได้ปะ ทำไม่ได้ ทำอาหารก็ไม่ได้แล้วมาเพื่ออะไรฮะเนี่ย กินเหรอกินนี่มัน อะไรรถไอ้นี่รถ ตายไปเนี่ยโอ้โคตรคุ้มว่ะ ได้แร่ธาตุอย่างเยอะเลยฮะกินเห็ดโอเค เหลืออันเดียว สับให้หมดซะ โอเคฮะแร่ธาตุเต็ม ตัวที่ขาดน้ำ ไอ้กินเห็ดเมื่อกี้มันลดน้ำใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำหมด เอาละโอเคตอนนี้เราก็เผาเหล็กได้เยอะแล้วนะฮะแล้วก็ไอ้นี่ขาดเหล็กอีกแค่หนึ่งก้อนนะฮะเราก็สามารถทำตะปูแล้วก็ทำรถลากเราได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาวางของรถลากเราเลยดีกว่านะก่อนมันจะมืดจะคร่ำ รถลากไปไหนมาเนี่ย โซนไหนโซนนี้เหรอ อ่านี่รถลากของเราโห นึกถึงไอ้มิสไวโวแฮะ <laughs> รถลากแบบนี้คือแบบบอกเลยฮะไปไหนทุก คือจะไปไหนนี่คือต้องเอามันไปด้วยนะรถลากประจำตำแหน่ง <laughs> โอเคนะครับก็รถลากนี่คือผมคงไม่ได้ craft ใน part นี้หรอกนะฮะเออไว้มาต่อกันใน part หน้าดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเราครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ